สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้นะครับอาบน้ำให้แต่เช้าเลยนะครับร้อนนะครับ เอาแล้วครับ นอนเลยนะครับ ก็นอนเลยสิคะ <laughs> เย็นนะครับเย็น ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับ อ่าประมาณเที่ยงนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะพา อ่าน้องลงอ่างนะครับ ตอนเช้าก็อาบน้ำสายยางก่อน <laughs> อ่าพอดีเพิ่งเสร็จนะครับเอาคุณป้าส้มโอนะครับไป อ่าไปน้ำมูลนะครับไปเล่นน้ำมูลนะครับวันนี้ อ่าในเพิ่งมาเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จ ผูกเสร็จแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับ กลับมาก็มาให้แม่หญิงกินน้ำนะครับอาบน้ำให้แม่หญิงแล้วก็ อาบน้ำให้น้องปานขวัญนะครับแล้วก็น้องก็กำลังเล่นอยู่นะครับ วันนี้กินกล้วยหมดสามลูกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> อ่ามันแก้วหมดครึ่งลูกนะครับมันแก้วนะครับผม <laughs> นี่นะครับ เล่นดินทรายนะครับเล่นดินทรายนะครับ หาเรื่องครับหาเรื่อง <coughs> หาเรื่องโวยวาย โวยวายละโวยวาย <laughs> ขี่ดื้อไง อ่ะอ่ะอ่ะ ทำอะไรตรงนี้อีก อืม อ่ะนอนที่สบายใจครับ เอาที่สบายใจเลยครับคุณหนู อ่าคุณหนูของเพาะ อืม เอา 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 บิดไปบิดมาตัว เอา ไถไปไถมาอืม อืม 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 จะขออะไร ฮะ ขออะไรอีก กินแล้วเมื่อกี้ จะขออะไรอีกครับ หืม จะขออะไรอีกครับคุณหนู อ้าว ไปไหนครับ <coughs> ไปไหนครับ ไปไหนครับ เอาเลยครับถูเลยครับเอาที่สบายใจเลยครับผม อืม เออเล่นเลยดิน อ่าดนตรีขึ้นแล้วครับผม เออนะครับดนตรีขึ้นแล้วดนตรีของน้องปานขวัญนะครับ อ่าขึ้น วันนี้จะขึ้นช้าหน่อยนะครับทุกทีขึ้นตั้งแต่แต่เช้าเลยนะครับ <coughs> เอาละเล่นละเล่นละ อ่าเดี๋ยวทดสอบนะครับเดี๋ยว จะหากล้วยมาให้น้อง สักหนึ่งลูกนะครับ <laughs> อาจจะกินอีกไหมนะครับผม เพราะว่ากินไปแล้วสามลูกนะครับ อ่ามันแก้วก็หมดครึ่งลูกไปแล้วนะครับผม <laughs> ก็ไม่ไม่อยากให้กินเยอะเท่าไหร่นะครับอากาศร้อนด้วยนะครับกล้วยนะครับ อ่าอยากจะให้กินมันแก้ววันละครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกประมาณนี้นะครับเย็นๆหน่อยนะครับ นอนลงละ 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 กินอะไรนี่ หื <coughs> เดี๋ยวพอหากล้วยให้ให้หนึ่งลูกนะ เอาลูกเดียวพอเนาะ อร่อยไหม หวานไหมครับ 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 <coughs> หวานไหมครับหนู หวานไหมครับคนสวย หวาน เอาอีกบ่ ฮะ เอาอีก เอาอีกนะ พอแล้วพอแล้วกินเยอะแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว สี่ลูกแล้วพอแล้วพอแล้ว หิว อ่ะเอาเอาเอา เอาเอา เอาหาเรื่องงอนงอนไม่ได้กิน ไม่ได้กิน <coughs> พอแล้ว ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ากด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับผม สวัสดีครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะนะครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ